1 ปีมี 365 วัน 56 พระพุทธคุณ 56 ในบทอิติปิโสพุทโธภควาติ 5 บวก 6 เท่ากับ 11 11 เป็นเลขรหัส 11 เป็น 3 บวก 8 เท่ากับ 11 พระธรรมคุณ 38 5 บวก 6 เป็น 11 บวก 3 เป็น 14 พระสังฆคุณ 14 พระพุทธคุณ 56 พระธรรมคุณ 38 พระสังฆคุณ 14 บวกกันเท่ากับ 108 รูปประคำ 108 ในบทอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน 108 จบ เลขพฤหัสเท่ากับพระบรมครูหรือพระศาสดา 6 รวมปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 องค์พระศาสดาเป็น 6 แสดง ธรรมจักรกัปปนสูตรคืออริยสัจ 4 3 คือญาณ 3 ญาณ 3 ในอริยสัจ 4 เท่ากับรอบ 12 ลงเลข 12 5 ดึงลงมา 5 ลบ 6 เท่ากับ 1 1 คือพระศาสดา 5 คือปัญจวัคคีย์ พระศาสดาแสดง ธรรมจักรกัปปนสูตรให้ปัญจวัคคีย์ฟังได้บรรลุ โสดา ปัตติผล 12 บวก 15 เท่ากับ 27 ชั้น ในบทแห่งธรรมจักรกัปปนสูตรขึ้นด้วยภูมิมานัง เลข 3 แล้วก็ 12 ก็โลกมนุษย์ 1 สวรรค์ 6 รูปภพ 16 และอริยผล 4 เป็น 27 ชั้นแห่งธรรมจักรกัปปวัตนะ เลข 5 ของ 15 นั่นนะคือวันแรม 5 ค่ำ องค์พระศาสดาได้แสดงอนัตตลกนสูตรให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ผู้บรรลุโสดาบันทั้งหมดฟังได้สำเร็จเป็น พระ อรหันต์ทั้งหมด สังฆรัตนะจึงเกิดขึ้นครั้งแรกในโลก 5 พระองค์ ต่อมาได้โปรดยสกุลบุตร บุตรของเศรษฐี ในพรรษานั้นกับสหายทั้งหลาย ทั้งหมด 55 คน ได้ทูลขออุปสมบทองค์พระศาสดาให้อุปสมบทและได้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด รวมพระอรหันต์ทั้งหมดที่บรรลุ บวก ทั้งปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 เป็น 60 พระองค์ด้วยกัน ครั้นพอออกพรรษาแล้วพระองค์จึงส่งพระอรหันต์ทั้งหมด 60 พระองค์นั้น ไปเผยแพร่ในทิศทางต่างๆและให้ไปในทิศทางทิศแต่ละองค์แต่ละองค์เพื่อผ่านเผยแพร่พระสัจธรรมของพระศาสดาให้กว้างขวาง ถึงเดือน 12 ถึงเดือน 12 องค์พระศาสดา ได้ตั้งใจไปโปรด ชฎิลสามพี่น้องที่ตั้งอาสมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา การเดินทางต่อมาของพระศาสดาได้เข้าไปพักที่ไร่ไฟแห่งหนึ่ง ภัททวัคคีย์ 30 ได้เข้ามาองค์พระศาสดาได้แสดงธรรม โปรดและก็ได้ทูลขออุปสมบทองค์พระศาสดาก็ประทานเอหิภิกขุปสัมปทาและเทศนาธรรมจนบรรลุพระอรหันต์และทรงไปประกาศพระศาสนา ในแคว้นของตนคือแคว้นโกศล จากนั้นพระศาสดาก็ออกจากที่ตรงนั้นและเดินทางไปสู่ตำบล อุรุเวลาเสนานิคม ได้เสด็จไปโปรดชฎิลสามพี่น้องคือคนพี่คือชื่ออุรุเวลากัสสปะผู้น้องชื่อนาทีกัสสปะ สุดท้องคือขยากัสสปะ ทั้งสามได้ตั้งอาสมบูชาไฟอยู่คนละแห่ง อุรุเวลากัสสปะนั้นมีบริวาร500ตั้งอาสมอยู่ที่ตำบลอุรุกัสสปะตอนเหนือสุดเลยของแม่น้ำเนรัญชรา นาทีกัสสปะมีบริวาร300ตั้งอาสมอยู่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราถัดลงมา ขยากัสสปะมีบริวาร200ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลขยาศรีสะตอนใต้ต่อลงมาอีก เบื้องต้นได้เสด็จไปโปรดอุรุเวลากัสสปะพร้อมทั้งบริวาร โดยแสดงปาฏิหาริย์ทรมานด้วยอุบายต่างๆ จนกระทั่งอุรุเวลากัสสปะเลื่อมใสได้ทูลขออุปสมบท พร้อมด้วยบริวาร500พระพุทธองค์ได้ประทานอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาอุรุเวลากัสสปะ พร้อมทั้งบริวาร500จึงได้ลอย บริขารชฎิลทิ้งไปตามกระแสน้ำ ฝ่ายนทีกัสสปะ ชฎิลผู้เป็นน้องกลางได้เห็นเครื่องบริขารลอย น้ำลงมาเข้าใจว่า ชฎิลผู้พี่เกิดอันตรายจึงพาบริวารทั้ง300ไปยังอาสมพี่ชายได้ทราบ เหตุนั้นแล้วจึงพร้อม กันขออุปสมบทพระพุทธองค์ก็ประทานอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ทั้งสิ้น ขยากัสสปะชฎิลผู้น้องลงมาได้เห็น เครื่องบริขารชฎิลลอยน้ำมาจึงคิดเช่นเดียวกัน กับหน้าที่กัสสปะผู้พี่จึงพาบริวาร200ไปยังสำนักของพี่ชาย ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ได้ทราบเหตุนั้นจึงพร้อมกันทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ได้ประทานอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทานทั้งสิ้น เมื่อโปรดชฎิลสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวาร 1,003 ดูตัวเลข 1003 ให้อุปสมบทเป็นภิกษุแล้วพระพุทธองค์จึงพาภิกษุเหล่านั้นเสด็จไปตำบลขยาศรีสะ ทรงแสดงอธิตตปริยาสูตร โปรดภิกษุ 1,300 องค์นั้นได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทั้งสิ้น เนี่ยหลักการลอยอัฐบริขารของชฎิลสามพี่น้องเนี่ยเป็นหลักที่มาของพิธีการลอยกระทงสาย เพราะอยู่ในเดือน 12 แต่ แสดงอาทิตย์ที่ภูเขาขยาศีสะเนี่ยขึ้นเดือน 1 ต่อจากเดือน 12 เจริญพร